ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันเหมือนเดิมนะพี่ 094-757-0556 นะครับพี่ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ผมมีหลวงพ่อโสธรนี่ครับ เป็นเหรียญประวัตินะครับรุ่นประวัติศาสตร์ 80 กรมตำรวจนะครับกรรมการ กล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยนะพี่นะอุ้ยนี่ครับกล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยครับพี่เหรียญกล่องนี้มี3เหรียญนะพี่นะ พี่ดูครับ นี่พี่ เหรียญแบบนี้เลยครับนี่สวยมากเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญที่1เหรียญที่2นี่สวยมากเลยพี่ นะครับ เหรียญที่3นี่ สวยมากเลยพี่ กล่องนี้ 1,900 บาท3เหรียญ 1,900 บาทจ้ะพี่ ผมมีสร้อยงาอยู่1เส้นเนี่ยครับ นี่สร้อยงา งาแท้ทุกเม็ด สวยหัวขุนพี่ดูครับ เป็นงาสร้อยงาแท้ทุกเม็ดเลยพี่ทั้งสร้อยเลยนะ นี่ครับ พี่ดูครับสร้อยงาแท้ๆเลยนะครับพี่ 2,500 บาทนะเส้นนี้ ตั้งใจจะขาย 3,500 ครับเอาแบ่งปันให้ 2,500 บาท สร้อยงานะครับพี่งาทุกเม็ดประกันงาให้นะครับ 2,500 บาท สร้อยงาครับ ขึ้นคอได้เลยพี่ สร้อยยาวนะครับ สมเด็จวัดระฆังครับองค์ที่1แก่น้ำมันตั้งอิ๋วองค์นี้สวยงามมากครับไปดูครับ สมประตูใหญ่ๆครับพิมพ์ใหญ่นี่ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาดึกนุ่มฟูมพี่มีมวลสารด้วยครับ สวยไปดูข้างนี่ครับบางๆเลยพี่ นี่ครับ ยิ่งดูหลังนี่ครับพี่ หลังกระแจะกระแจะครับพี่ 1,000 บาทครับองค์นี้ นะครับพี่องค์แรกไปแล้วพี่องค์ที่2มี2องค์ครับสวยครับพี่สวยทั้ง2องค์เลย องค์ที่2ครับ พี่ดูครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานครับ นี่เส้นผ่าไหวใหญ่ๆครับพี่ ดูครับ สวยมากครับพี่ ยิ่งดูข้างยิ่งสวยเลยครับพี่ ครับหลังเลยครับ 1,000 บาทครับวันละครั้ง องค์ละ 1,000 บาทครับสวยจริงครับพี่ พ่อปู่ศรีสุดโทงาแกะครับ พี่ดูครับ เป็นงาแกะนะครับพี่ ปึกเลย เก่า หายากครับพี่ 1,500 บาทครับ 1,500 บาท ใครนับถือพญานาคนี่น่าเก็บนะครับพี่ สุดยอดแล้ว พี่ หลวงพ่อหอมงาแกะหลวงพ่อหอมครับสิงตาไฟ นี่ยุคต้นเลยครับเก่าถึงยุคตัวนี้ 2,500 บาทนะครับพี่ นี่ยุคต้นเลยครับเก่าปึ๊กเลยนี่ 2,500 บาทครับ คชสิงห์ หลวงพ่อหอม นี่ยุคต้นนะพี่นะพี่ดูความเก่าเลยครับ นี่เก่าถึงยุคนะพี่นะนี่ครับยุคต้นเลยครับยุคต้นๆแรกๆนี่ครับ นี่ 2,500 บาทนะครับพี่ คชสิงห์ พี่ นี่โคตรสวยเลยพี่ดู เสือมีขนแบบนี้เห็นไหม งาแกะนะครับ พี่ดู นี่แกะพิเศษเลยครับนี่สวยมาก เสือหลวงพ่อเดิมครับ พี่ดูครับ นี่สุดยอดแล้วเสือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่ไม่ธรรมดาพี่ดูครับลวดลายครับ พี่ดูลวดลาย พี่ดูดิ ศิลปะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะครับสวยจริง นี่ สวยจริง งาแกะนะครับพี่ พ่อเดิมโคตรสวยแล้วตัวเนี้ย 1,500 1,500 บาทครับพี่ ส่วนตัวนี้ก็หลวงพ่อปาน ฉ่ำเลยนี่เห็นไหม เขี้ยวเสือต้องแตกมีรอยแตกไหมพี่ นี่ฉ่ำเลยครับเหลืองฉ่ำเลยตัวนี้ ตัวเบลเลอร์เลยพี่ นี่ขอ900ตัวนี้900พี่ ปกติ 1,500นะลดให้ครับเหลือ900ครับ 0947570 556นะครับพี่ อะไรบนนี้ได้เลยนะครับพี่โอ้น่าใช้ฮะน่าใช้ เต่าหลวงพ่อเงินอย่างสวยนะพี่ เต่าพ่อเงินบางคานครับเขียวอมเหลืองนะครับ สวยมาก พี่ดูครับสวยจริง นี่ขอ700นี่700 บาท เก็บปลายทางแล้วบวก50 บาทนะจ๊ะ โอนเงินสดส่งให้ฟรีเลย พี่ พระกิ่งชินบัญชรเนื้อนวะหลวงปู่ทิมวรหารไร่ครับ สวยขนาดนี้ครับ นี่ครับหมายเลขโอ้โหนี่สุดยอดเนื้อนวะก้นทองแดง 600 600หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ พี่หล่อโบราณเนาะ พระอันดับหนึ่งของเมืองสระบุรีนะครับพี่ นี่สุดยอดครับหลวงพ่อยอด เลี่ยมกระเช้ามาแบบนี้เลยนะครับ ขอ900นี่ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ครับ สวยมาก นี่ขอ700พี่ราคาพระทุกองค์นะครับเราบอกใน YouTube ในคลิปทุกองค์นะครับเราไม่มีบางราคาหรือให้โทรถามนะครับพี่ เราบอกชัดเจนนะครับขายราคาเท่าไหร่นะครับเราขายอย่างนั้นนะครับพี่ สบายใจได้นะครับเราขายตรงปกนะครับพี่ นี่วัดไทยย่านครับ แล้วไม่มีแบบให้โทรถามนะพี่นะ นี่เราขายชัดเจนครับพี่ นี่ครับเนื้อแร่ครับ600ครับพี่วัดไทยย่าน600พี่ ท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่ครับก้นทองคำนะ พี่ดูครับ ก้นทองคำนะพี่ ขอ 1,500 นะพี่นะก้นทองคำนะครับ 1,500 บาท พี่ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ เลี่ยมกรอบโบราณมาแบบนี้เลยสวย นี่ครับ พี่ดูครับ สวยมาก เจ้าสัวหลวงปู่บุญครับพี่ค้าขายร่ำรวยชั้นหนึ่งเลย นี่ ขอ700นะฮะนี้700พี่ ลิงจับเข่าหลวงปู่สุนโคตรเก่าเลย นี่ เก่ามากๆเก่ามากๆเลยครับพี่ นี่ เป็นเนื้อผงยานะ หายากนะ ไปดูครับ เนื้อผงยานะฮะจินดามณี หายากมากบุษนพี่ แค่ผงยาอย่างเดียวก็เป็นยาวิเศษแล้ว นี่900พี่ สุดยอดแล้วสวยจริงครับ สวยจริงน่าใช้ครับ น่าใช้น่าใช้มากๆอันนี้ครับ วัดปากน้ำรุ่นแรกพี่เคลือบกระเบื้อง หรือเคลือบเลกเกอร์เนี่ยครับ สวย600 หลวงพ่อเดิมครับเนื้อปากก้า เก่าสวยแบบนี้เลย นี่หลวงพ่อเดิมสุดยอดนี่ครับขอ700น่าใช้ หลวงพ่อทบ วัดชนแดนนี่เก่า เบิกเลยครับพี่ นี่ครับนี่ขอ600พี่ขาปิ่นโตยังมีหนึ่งองค์นี่ขาปิ่นโต นี่ครับหลวงปู่ดูวัดสแกพี่จานเพียบเลย นี่ขาปิ่นโตพระพรหมสีหน้าขาปิ่นโต นี่ขอ700ครับหายากขาปิ่นโตพี่ งวดธนูหลวงพ่อน้อยครับยังเหลืออีกหนึ่งองค์นะครับพี่นั้นขายหมดเลยครับไม่เก่า งวดธนู เนื้อตะกั่วทำชาเก่าๆเลยนี่ครับ นี่ หายากหมดแล้ว700 700ครับพี่และโอ้โหสายพ่อเงินนะพี่ พิมพ์นิยมสวยๆนะครับสังกติเป็นแบรนด์ลงรักด้วย หัวเป็นบาทพระไปดูครับ ตรงตำราครับพี่ตรงเนื้อเลย นี่ สวยจริงครับ ขอ600จับใหญ่เพราะเงินครับ สวย องค์นี้ขอ900พี่ มีชาตรี หลวงปู่ฤาษีลิงดำ มีชาตรีด้ามเล็ก ขอ900ครับพี่ พี่ครับ EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะแล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีนะครับ